ข้อความจากกวนอิม สวัสดีที่รักของฉัน ฉันชื่อกวนอิมและฉันมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้เพื่อพูดคุยกับพวกคุณทุกคนเกี่ยวกับบางสิ่งซึ่งฉันเชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนที่ได้รู้ เราถูกรายล้อมไปด้วยจักรวาลอันไร้ขอบเขตและเป็นนิรันดร์ซึ่งมีดาวเคราะห์ระบบดวงดาวกาแล็กซี่จักรวาลและอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วนเป็นที่อยู่อาศัยของอารยธรรม กาแลกติกมากกว่า 4 ล้านล้านและมีพื้นที่เพียงพอสำหรับทุกคนที่ต้องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในจักรวาลทุกสิ่งไหลภายใต้การชี้นำและความสมดุลอันศักดิ์สิทธิ์โซสัมผัสกับการดำรงอยู่ที่แตกต่างกันในไทม์ไลน์และมิติที่ต่างกันแต่ละครั้งที่ดวงวิญญาณสามารถเผชิญประสบการณ์ที่น่าพอใจหรือไม่พึงปรารถนาในร่างกายทางกายภาพได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปอยู่ในอาณาจักรขั้นสูงหรือตรงกันข้ามกับความเป็นจริงที่มีการสั่นสะเทือนที่ต่ำคุณสามารถผ่านสถานการณ์ต่างๆได้ในระหว่างการเดินทางในฐานะจิตวิญญาณที่ซึ่งจิตวิญญาณจะเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับแต่ละชีวิตเมื่อดวงวิญญาณอยู่ในมิติ การสั่นสะเทือนต่ำมักจะเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งที่ดวงวิญญาณจะไม่ออกไปหลังจากประสบการณ์ชีวิตครั้งแรกของร่างกายเพราะมันต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาณาจักรหรือถูกกักขังด้วยพลังงานการสั่นสะเทือนต่ำหรือถูกบังคับเข้าสู่หลายๆอย่างการกลับชาติมาเกิดมองสิ่งนั้นอยู่เสมอว่าเป็นประสบการณ์เชิงบวกแม้จะอยู่ในมิติเดียวกันมานานก็ตามจิตวิญญาณกำลังดูดซับข้อมูลอันมีค่าความทรงจำอันล้ำค่าและขยายจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของมัน การเดินทางของจิตวิญญาณนั้นไม่มีที่สิ้นสุดโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆเว้นแต่ว่าจะกำหนดขีดจำกัดของตัวเองว่าต้องการประสบการณ์มากเพียงใดการเป็นมนุษย์ถือเป็นการเรียนรู้ที่ยากสำหรับหลายๆคนดาวเคราะห์ดวงนี้มีความถี่การสั่นสะเทือนต่ำมาเป็นเวลานานมนุษย์จำนวนมากได้ละทิ้งร่างกายของตนหลายครั้งเนื่องจากไม่มีความทรงจำจากชาติก่อนมนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกจึงกลัวความตาย ตอนนี้ฉันจะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเมื่อบุคคลบนโลกนี้ต้องผ่านประสบการณ์ความตายที่โดดเด่นแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของมนุษย์จะถูกสังหารในสงครามจากภัยพิบัติทางธรรมชาติโรคภัยไข้เจ็บต่างๆความชราภาพและอื่นๆโดยที่ร่างกายหยุดทำงานและหยุดหายใจโดยสมบูรณ์ไม่มีใครในประวัติศาสตร์ทั้งหมดของโลกนี้ที่เสียชีวิตจริงๆเมื่อร่างกายของมนุษย์หยุดทำงานคุณจะถูกบังคับให้ออกจากร่างกายเข้าสู่ร่างกายจิตวิญญาณของคุณแล้วคุณจะยืนอยู่นอกร่างกายเดิมของคุณ เมื่อคุณตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะรอรับข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไปหรือรอแสงที่จะมาหาคุณเพื่อเริ่มต้นกระบวนการและเตรียมพร้อมสำหรับการกลับชาติมาเกิดครั้งต่อไปในร่างกายอื่นประเภทของชาติหน้าของคุณจะถูกกำหนดโดยพฤติกรรมของคุณในชาติที่แล้วหากคุณเป็นคนดีมีความรักความเมตตาหรือผู้ที่เดินตามเส้นทางแห่งการตรัสรู้ชีวิตใหม่ของคุณ ก็จะมุ่งหน้าสู่มิติที่สูงกว่าหากคุณจงใจทำร้ายผู้คนหรือสัตว์ ชีวิตหน้าของคุณก็จะแย่ลงและในบางกรณีคุณจะกลับชาติมาเกิดเป็นสัตว์เพื่อได้รับบทเรียนและให้มีความเห็นอกเห็นใจต่อสัตว์ต่างๆ หากคุณรับใช้ความมืดและจงใจทำร้ายมนุษย์และอาณาจักรสัตว์ คุณจะถูกปลดเปลื้องจิตวิญญาณของคุณและกลายเป็นฟองสบู่ และส่งเข้าสู่จิตสำนึกสากลที่นั่นคุณจะต้องทบทวน พฤติกรรมเชิงลบของคุณจากชีวิตทั้งหมดของคุณอย่างต่อเนื่องโดยรายล้อมไปด้วยคนอื่นๆในรูปแบบฟองสบู่ที่ทำสิ่งเดียวกันโดยพื้นฐานแล้วเป็นที่ที่วิญญาณมืดทั้งหมดไปหากคุณได้เรียนรู้จากมันแสดงความสำนึกผิดและความเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงคุณจะได้รับโอกาสในการกลับชาติมาเกิดเป็นร่างกายอีกครั้งแต่ถ้าคุณประพฤติตัวในทางลบอีกครั้งโดยจงใจทำร้ายผู้อื่นคุณจะถูกส่งกลับในรูปแบบฟองสบู่อีกครั้งสู่จิตสำนึกสากลและคุณจะไม่ได้รับโอกาสที่จะไถ่ถอนตัวเองอีก ในโอกาสที่หายากมากวิญญาณที่มืดมนและชั่วร้ายจริงๆจะถูกลบออกจากการดำรงอยู่โดยสิ้นเชิงตัวตน ที่แท้จริงซึ่งก็คือจิตวิญญาณของคุณไม่สามารถตายได้ หรือถูกสัมผัสหรือทำร้ายด้วยอาวุธใดๆก็ได้รวมถึง ระเบิดนิวเคลียร์พายุโรคภัยไข้เจ็บความชราและอื่นๆร่างกายคือการแสดงออกของจิตวิญญาณของคุณเหมือนเป็นพาหนะในการเดินทางไปทั่วโลกความแตกต่างที่สำคัญคือเมื่อมนุษย์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ร่างกายของพวกเขาอาจได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ใช่จิตวิญญาณซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณไม่ใช่เปลือกนอกไม่ได้หมายความว่าคุณจงใจบังคับตัวเองออกจากร่างกายมนุษย์หรือหนีปัญหาโดยการฆ่าตัวเองเพราะชีวิตของคุณยากลำบากมากและเต็มไปด้วยปัญหาการกระทำเชิงลบนี้จะไม่ได้รับการตอบแทนชีวิตหน้าของคุณจะยิ่งแย่ลงกว่าเดิมเป็นการดีกว่ามากที่จะพยายามทำให้ดีที่สุดและไม่เลิกล้มแม้ว่าคุณจะล้มเหลวชั่วคราวก็ตาม ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่คงเดิมเพียงเพราะคุณมีช่วงเวลา ที่ยากลำบากในตอนนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอในจักรวาลในบางกรณีเมื่อบุคคลถูกบังคับให้ออกจากร่างกายของมนุษย์พวกเขาไม่สามารถยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้และพวกเขาไม่ต้องการดำเนินการขั้นต่อไปมนุษย์คนนี้กลายเป็นผีเร่ร่อนและติดอยู่ระหว่างสองความเป็นจริงไม่มีใครตายจริงๆมันเป็นภาพลวงตาที่สร้างขึ้นโดยฝ่ายมืดเพื่อทำให้มนุษยชาติตกอยู่ในความหวาดกลัวและอยู่ภายใต้การควบคุมของมัน ในมิติที่สูงกว่าโดยส่วนใหญ่คุณจะไม่ถูกบังคับให้ออก จากร่างกายที่เบาจากโรคภัยไข้เจ็บความชราภัยพิบัติทางธรรมชาติและอื่นๆสิ่งเหล่านี้ไม่มีอยู่ในอาณาจักร ที่สูงกว่าครั้งเดียวที่คุณอาจออกจากร่างแสงของคุณ ได้คือจากการต่อสู้ทางกาแล็กติกกับเหล่าความมืด แต่ก็ยังมีโอกาสที่วิญญาณของคุณสามารถนำกลับมาสู่ร่างกายของคุณผ่านเทคโนโลยีขั้นสูง และส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายสามารถฟื้นฟูและรักษาได้อย่างสมบูรณ์โดยส่วนใหญ่ในมิติที่สูงกว่าคุณจะออกจากร่างแสงของคุณเมื่อคุณตัดสินใจและต้องการมีประสบการณ์ที่แตกต่างในชีวิตใหม่ โดยปกติแล้วในอาณาจักรที่สูงกว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ตั้งแต่หลายแสนปีไปจนถึง1 ล้านปีหรือนานกว่านั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจส่วนตัวของคุณ สภาพอากาศบนโลกของคุณรุนแรงและแปรปรวนคาดเดาไม่ได้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเมื่อการสั่นสะเทือนต่ำได้ปะทะกับการสั่นสะเทือนสูงในกระบวนการตื่นรู้มนุษย์ทำให้มันแปลกมากยิ่งขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ในเมืองรัมฟอร์ดรัฐเมนสหรัฐอเมริกาหิมะในเมืองนั้นตกเป็นสีน้ำตาลและสีแทนเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะคนนับพันในสถานที่นั้นทำงานผิดปกติและปล่อยผลพลอยได้จากการทำกระดาษที่เรียกว่าสุราดำออกสู่ชั้นบรรยากาศซึ่งทำให้สีของหิมะเปลี่ยนไปโปรดยอมรับความรักและพรอันสูงสุดของฉัน อยู่ในความสงบและความรัก กวนอิม ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส เอกอัครราชทูตแห่งกาแล็กติกแห่งกองกำลังแสง